อัปเดตล่าสุดในวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทิศทางของลมเริ่มแปรปรวน พายุไต้ฝุ่นฟงวอง จะเคลื่อนขึ้นสู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ใกล้กับเกาะไต้หวัน คาดว่าบริเวณประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มพัดเข้าปกคลุม รายละเอียดจะเป็นเช่นไรติดตามได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ติดตามสภาพอากาศวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนในวันนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนเล็กน้อยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านหน้าเทือกเขา เนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมประเทศไทย พัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เกิดฝนได้เพียงเล็กน้อยก่อนที่จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ส่วนภาคใต้ในวันนี้ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ยังมีฝนกระจายตัวปกคลุมเกือบทุกพื้นที่ แต่เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไปคาดว่ามวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมมีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรง ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นเล็กน้อยก่อนที่จะมีอากาศหนาวเย็น บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นภาคใต้จะมีฝนตกหนักและมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่าน โดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาสเตรียมรับมือ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเป็นต้นไป เตรียมเสื้อกันหนาวกันได้เลยค่ะ อากาศจะหนาวเย็น ลมจะพัดแรง มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ฝนตกหนักในช่วงวันที่ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ บริเวณประเทศไทยยังมีอากาศเย็นได้เล็กน้อยเท่านั้น แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ บริเวณภาคเหนือ ช่วงเช้าๆมีอากาศเย็น และมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ บริเวณด้านหน้าเทือกเขาได้แก่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ และจังหวัดตาก อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บนยอดดอยอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองเพียงร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณด้านหน้าเทือกเขาในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ได้แก่จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บนยอดภูอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทิศทางของลมเป็นลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ คาดว่าจะมีฝนบริเวณด้านฝั่งตะวันตกของภาคกลาง ได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทิศทางของลมเป็นลมตะวันตก พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก เกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมฝ่ายตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบสาม พฤศจิกายน ยังมีโอกาสเกิดฝนที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เล็กน้อย ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก มีฝนอยู่ที่เพียงร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ เนื่องจากระยะนี้จะมีลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าปกคลุมเข้าสู่พายุไต้ฝุ่นฟงวอง หลังจากนั้นในวันที่ สิบสี่ ไปจนถึง สิบหก พฤศจิกายนช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยจะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นลงอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยเพียง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ไปจนถึง สิบหก พฤศจิกายนฝนจะเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ส่วนวันนี้ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนมีฝนประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ เนื่องจากในช่วงวันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดแรงลงมาปกคลุมที่อ่าวไทยและภาคใต้คลื่นลมจะแรงขึ้นและมีฝนเพิ่มขึ้นบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันฝนจะเริ่มลดน้อยลงเพราะมีลมฝ่ายตะวันออกพัดผ่านบริเวณอ่าวไทยก่อนจึงไปเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ถึง สิบสาม พฤศจิกายนมีฝนลดลงเหลือเพียงร้อยละสิบถึงสามสิบ ของพื้นที่เท่านั้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายนจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอุณหภูมิลดลงได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสช่วงเช้าๆจะมีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ติดตามอัปเดตเส้นทางของลมระดับบนสูงจากภาคพื้นดิน ห้าพันห้าร้อย เมตร หรือ ห้า กิโลเมตรครึ่งไม่สัมผัสกับตัวมนุษย์ แต่เป็นปัจจัยสำคัญในการเหนี่ยวนำทั้งความหนาวเย็นและความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ช่วงฤดูหนาวจะนำพาความชื้นจากเทือกเขาหิมาลัยลงมาปกคลุม เรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกลักษณะคล้ายงูเลื้อย จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลง เมื่อพายุเจอกับมวลอากาศเย็นจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกทำให้พายุเคลื่อนตัวห่างออกจากบริเวณทะเลจีนใต้ออกไปค่ะ ในวันนี้ทิศทางของลมระดับบนจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทย เริ่มเป็นลมพัดตามเข็มนาฬิกา อากาศจมตัว ไม่สามารถก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆฝนได้ และช่วงเช้าๆจะมีอากาศเย็นลง ส่วนลมระดับฐานเมฆในวันนี้จะเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดลงมาปกคลุมบริเวณภาคใต้ภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากความชื้นทะเลอันดามันเข้าปกคลุมจะมีฝนปล่อยเกิดขึ้นตั้งแต่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันจนถึงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ส่วนประเทศไทยตอนบนเริ่มมีพื้นที่ที่มีฝนตกน้อยลงและลมพัดอ่อนกำลังลงมีลมฝ่ายตะวันตกและลมฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือพัดสอบเข้ามาที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะทำให้บริเวณดังกล่าวเริ่มมีอากาศแห้งจมตัวจากความหนาวเย็นลมฝ่ายตะวันตกที่พัดลงมาปกคลุมตอนบนของไทยจะนำพาความแห้งแล้งจากแผ่นดินลงมาปกคลุมจึงทำให้ช่วงนี้มีความชื้นลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ติดตามแนวโน้มปริมาณฝนสะสมจากโมเดลของ อี เอส เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นจะมีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอแม่แจ่ม อำเภอฮอด อำเภอจอมทอง อำเภอดอยเต่า อำเภออมก๋อย อำเภอสะเมิง ส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีฝนที่สบเมย เป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดตาก ด้านหน้าเทือกเขาได้แก่ อำเภอท่าสองยาง จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนอำเภออุ้มผาง อำเภอพบพระ จะมีฝนประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปในจังหวัดกำแพงเพชรจะมีเมฆครึ้มมีฝนโปรยที่โกสัมพีนคร อำเภอเมืองคลองลาน ปางศิลาทอง หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง ช่วงบริเวณประเทศไทยตอนบน ประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป แต่อุณหภูมิยังไม่อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวเย็นค่ะ เป็นอากาศเย็นเพียงเล็กน้อยและมีลมพัดค่อนข้างอ่อน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยในวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ช่วงเย็นจนถึงค่ำประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป มีฝนโปรยในจังหวัดเลย อำเภอท่าลี่ภูเรือ อำเภอเมืองเลย อำเภอนาด้วง วังสะพุง ฝนจะเกิดขึ้นเพียงเป็นฝนโปรยเท่านั้นฝนละอองค่ะ ส่วนในจังหวัดขอนแก่นได้แก่อำเภอชุมแพ ศรีชมพู อำเภอหนอง จังหวัดหนองบัวลำพู อำเภอนากลาง ศรีบุญเรือง จะมีฝนเล็กน้อย ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา จะมีฝนที่นครราชสีมา สีคิ้ว คอนบุรี เสริงสาง จังหวัดบุรีรัมย์จะมีฝนเล็กน้อยที่คูเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ พระพลาชัย นางรอง บ้านกรวด กระสัง จังหวัดสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ ปราสาท ศรีขอรภูมิ สังขะ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอปรางกู่ ภูสิงห์ ไพรบึง เกิดฝนโปรยได้ในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ หลังจากนั้นมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม มีกำลังอ่อนจะปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลมยังไม่พัดแรงเท่าไหร่นักค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกในวันนี้ท้องฟ้าโปร่งตั้งแต่ช่วงเช้าเข้าสู่ช่วงบ่ายบริเวณภาคกลางอาจมีฝนโปรยเกิดขึ้นในจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอแม่วงแม่เปิลชุมตาบง จังหวัดอุทัยธานี อำเภอลานสัก จังหวัดกาญจนบุรีมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอทองผาภูมิสังขบุรีและไทรโยคด้านหน้าเทือกเขาค่ะ หลังจากนั้นในช่วง ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปปริมาณฝนจะลดลง อากาศค่อนข้างอบอ้าว เนื่องจากมีความชื้น เส้นความกดอากาศต่ำจากความร้อนชื้น ไอสวาที่ หนึ่งพันสิบ พาดผ่านที่บริเวณภาคกลาง ช่วงค่ำคืนจะมีอากาศค่อนข้างอบอ้าวค่ะ ลมพัดค่อนข้างอ่อน ภาคตะวันออกช่วงเช้าท้องฟ้าโปร่งเข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีฝนโปรยเกิดขึ้นได้แก่หนองใหญ่ บ่อทอง จังหวัดชลบุรี บ้านบึง จังหวัดระยอง อำเภอบ้านค่าย อำเภอเมืองระยอง อำเภอแกลง อำเภอวังจันทร์ และเขาชะเมา จังหวัดจันทบุรีจะมีฝนเล็กน้อยฝนโปรยที่โป่งน้ำร้อนแก่งหางแมวนายายอามท่าใหม่ เขาคิชกูฏ ฉะเชิงเทราจะมีฝนที่ท่าตะเกียบ จังหวัดสระแก้วจะมีที่คลองหาด วังน้ำเย็น ฝนจะตกระยะเวลาสั้นๆเป็นฝนปล่อยเท่านั้นเข้าสู่เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาปริมาณฝนจะลดลงและมีอากาศร้อนชื้นปกคลุมระยะนี้ยังไม่มีอากาศเย็นบริเวณภาคตะวันออกและภาคกลางค่ะ ภาคใต้ช่วงเช้ายังไม่ปรากฏกลุ่มฝนค่ะเข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีลมฝ่ายตะวันตกลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมในจังหวัดชุมพรจะมีฝนปล่อยตั้งแต่อำเภอเมืองสวีทุ่งตะโกหลังสวนละแมและพะโต๊ะจังหวัดระนองกระบุรีละอุ่น จังหวัดพังงาคุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงอำเภอเมืองพังงาและทับบุตร สุราษฎร์ธานีจะมีฝนที่ท่าชนะชัยยาวิภาวดีบ้านตาขุนอำเภอพนม นครศรีธรรมราชจะมีฝนที่ทุ่งสงลานสกา ส่วนตอนล่างของภาคใต้จังหวัดตรังพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสฝนปล่อยมีฝนเพียงเล็กน้อยกระจายตัวช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปปกคลุมกันทุกอำเภอแต่มีลักษณะของฝนปล่อยฝนละอองได้เท่านั้นค่ะ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไปจะเริ่มมีลมพัดแรงจากลมตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้และภาคตะวันออกอาจมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่ภาคตะวันออกจะมีฝนตกที่ระยองจันทบุรีและตราดใกล้กับแนวชายฝั่งจากลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันตกพัดสอบกันค่ะภาคใต้ยังคงมีฝนเกิดจากแนวลมพัดสอบมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดสอบกับลมตะวันตกเฉียงเหนือทำให้เกิดฝนในวันที่ สิบสอง ช่วงบ่ายจนถึงค่ำชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสพัทลุงกระบี่ตกระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นค่ะช่วงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเป็นต้นไปอาจมีฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคเหนือภาคกลางด้านหน้าเทือกเขาหลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องและมีอากาศเย็นลงอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสจนถึงประมาณวันที่ สิบหก พฤศจิกายน และในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้ฝนจะกลับมาตกหนักใหม่ที่บริเวณภาคใต้ส่วนตอนบนของไทยเริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบแปด ถึง หนึ่งพันยี่สิบ พาดผ่านในช่วงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปอากาศจะเริ่มเย็นลงภาคใต้จะมีฝนตกหนักจากหย่อมความกดอากาศต่ำส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศจะเย็นในช่วงเช้าช่วงบ่ายจนถึงค่ำอาจมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยและจับตาในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไปจะมีลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยค่ะเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกครั้งเตรียมรับมือกันด้วยค่ะช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวและภาวะโลกร้อนอาจทำให้เกิดฝนในช่วงฤดูหนาวได้ค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ